กินหน่อยมากินหน่อย อันนี้กินได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม
ของเขา
ไหนชื่ออยู่ตรงไหน
ลูกสาว
มันใช่เลยนะ ใครไปซื้อมา
ลูกสาวผม
ซื้อมายังมาขี้ถี่อีก คนอะไรขี้ถี่ขนาดเลย ขี้งกขี้เหนียว ถ้าในตกล่องเป็นของตัวเองแล้วนี่
ที่แม่เหนียวนะ
เหนียวมากเลย
เอานี่ขนมในตู้เย็นมากินไหม
เออ ขนมก็รัดไว้ในตู้เย็นนะ
ของเขา
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ถ้าตกล่องปองชิ้นไปแล้วเหนียวมากเลย
ที่แม่เหนียวเหรอ
เอามาแบ่งกินสินี่
ของเขา
ทำไมขี้ห่วงจัง
ไอ้เนี่ย
ให้อะไร
นี่
ไม่อย่ากินอันนู้น
ให้แล้ว กินนี่เหรอเอาไป
ไม่อย่ากินนู่น อยากกินขนมปัง
ของเขา